เวลามันมีหนึ่งอยู่ข้างหน้าจุดนี้ทำยังไงครับจำได้ไหมต้องแยกออกมา แยกออกมา แยกออกมาก่อน คือถ้าบางคนจะใช้หลักการจำก็ได้จำว่ามันจะต้องออกตอบมาเป็นจำนวนคละ นะครับแยกออกมาเป็นตัวใหญ่ นะครับ แล้วแล้วมันก็จะเหลือแค่ ศูนย์จุดเจ็ดหกสาม อ่าเข้ามากันครบเลยพอดี นะครับขอต้อนรับน้องกิตและก็พัทรนะครับ เชิญเข้ามาเลยครับตอนนี้เรากำลังมาทบทวนกันนะครับในส่วนของ เรื่องวันแรกที่เราเรียนนะครับเรื่องสูตรของการแปลง การแปลงทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในข้อที่สองนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดหก สาม ครูเลยบอกว่า เวลาเจอ หนึ่งจุดเจ็ดหกสาม เนี่ย ไอตัวที่เป็นเลขเดี่ยวๆข้างหน้าเลขที่อยู่ข้างหน้าจุดนะให้เอามาเขียน มันมีสูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือเอามาเขียนเป็นตัวใหญ่ เพราะว่าถ้าเราเจออย่างนี้ให้จำไว้ว่า จำไปเลยว่าเป็นรูปแบบจำนวนคละก็ได้ครับ ตัวหน้าจะเป็นตัวใหญ่ จำนวนคละมันจะมีตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งฮะแล้วก็ตัวเศษตัวส่วนฮะเสร็จแล้วตัวสีฟ้าก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดหกสาม นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดหกสาม นั่นเองเพราะเราแยกหนึ่งออกมาแล้ว ใช่ไหมครับหนึ่งแยกออกมาจาก ศูนย์จุดเจ็ดหกสาม นะครับแล้วเราก็เอาหนึ่งเนี่ย มาเขียนเป็นรูปตัวใหญ่เลยก็ได้นะครับ แล้วส่วนจุดเจ็ดหกสามเนี่ยเราก็เอามาเข้าสูตรนะครับ ทศนิยมทั้งหมด นะครับลบด้วยทศนิยมที่ไม่ซ้ำนะครับทมลบมสถ้าถ้าจำรหัสลับของครูได้ทมลบมสส่วนด้วยอันนี้ครับถั่วงอกเน่าหนึ่งอัน นะครับแทนตัวซ้ำแล้วก็ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งว่างเปล่าใช่ไหมก็คือศูนย์ ตรึงเรียบร้อย ก็ลบกันธรรมดาก็ได้เป็นหนึ่ง หกสิบเก้าส่วนเก้าสิบนะครับหรือ หรือถ้าใครทำให้มันเป็น อย่างต่ำได้ก็ทำไปด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันตัดได้ตรงนี้ นะครับ เศษส่วนจำนวนคละนะครับ ก็สามารถตัดให้เป็นอย่างต่ำได้โดยการเล็งตรงนี้ครับ ตัดเฉพาะตรงนี้นะฮะอ่าถ้ามันยังไม่ต่ำตัดได้นะครับได้ ก็จะได้เป็น หนึ่งแล้วก็ยี่สิบสามส่วนสามสิบนะครับ ข้อสามนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้าสามสอง ซ้ำนะครับ มันจะซ้ำกันที่บริเวณของเอ่อ มันครอบคลุมการซ้ำที่นี่ครับหนึ่งหัวกับท้ายนะครับถ้ายังพอจำได้นะครับเราจะไม่มาเขียนเป็นจุดจุดจุดข้างบนดำๆจนพร่ำเพรื่อนะครับเราแค่คุมหัวท้ายนะครับก็แสดงว่าซ้ำกันหมดเลยนะครับ เราก็เข้าสูตรว่าทมคือทั้งหมดนะครับทั้งหมดลบไม่ซ้ำนะครับทศนิยมทั้งหมดนะครับหนึ่งเจ็ดห้าสามสองทม คือเลขหลังทศนิยมทั้งหมดลบตัวที่ไม่ซ้ำนะครับไม่ซ้ำเลยไม่มีมันซ้ำหมดเลยนะครับส่วนด้วย ตรงนี้ครับ จะมีน้องบางคนก็ไปใส่แค่ แทนเก้าแค่สองตัวไอ้ถั่วงอกเน่าของครูเนี่ยได้แค่สองตัวเพราะลืมไปนะครับจริงๆแล้วมันครอบคลุมถึงตึกจึกจึกสามอันนี้ด้วยดังนั้นเพิ่มถั่วงอกเน่าเข้าไปอีกสามอัน เป็นอันจบครับ นะครับ ได้เป็นหนึ่งเจ็ดห้าสามสองส่วนเก้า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 นะครับ ข้อต่อมาครับข้อสี่นะครับ มันมาเป็นรูปแบบ สามจุดสองสี่ศูนย์หนึ่งห้า นะครับซ้ำที่หนึ่งกับห้า นะครับลองใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าจุดเอามาเขียนเป็นตัวใหญ่นะครับ เราจะรู้เลยว่ามันเป็นจำนวนคละ เขียนตัวใหญ่ไปเลยเลยแล้วก็ต้องมีตัวเศษกับตัวส่วน แล้วก็มาแยกคิดเฉพาะตรงนี้ นะครับ ก็คือทมลบมซเหมือนเดิมนะครับก็คือสองสี่ศูนย์หนึ่งห้านะครับเฉพาะตำแหน่งที่หลังจุดทศนิยมทั้งหมดนะครับลบที่มซก็คือไม่ซ้ำนะครับตรงนี้ครับสองสี่ศูนย์คือไม่ซ้ำ นะครับส่วนด้วย อันนี้ถั่วงอกเน่าของครูนะครับ หนึ่ง สอง สองอันนะครับแล้วก็ตรงนี้แทนเลขศูนย์ เรียบร้อย ที่เหลือก็คำนวณเองนะครับ ถ้าลบเลขถูกก็ถูกนะครับ ก็ได้เป็นสองอ่าสามเศษสองพันสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนเก้าหมื่นเก้าพันเลยนะครับเยอะเลย